เรื่องของโลกมันมีแต่เรื่องความผูกพัน เรื่องของธรรมมีแต่เรื่องของการถอดถอน การเข้ามาศึกษาพระธรรมในศาสนานี้ มีเหตุแค่เพียงประการเดียว ก็เพื่อจบเรื่องความผูกพัน ทวนใจตนทวนกระแสโลก เปิดโอกาสให้ตนเองได้เข้าศึกษาเรียนรู้ และมาทำความเข้าใจต่อตนเองอย่างลึกซึ้ง เรื่องของโลกมีแต่เรื่องแสวงหาด้วยความผูกพันและพันผูก สุขสุขทุกทุกข์ แต่ส่วนใหญ่มีแต่ทุกข์ สิ่งที่เรียกว่าสุข มันถูกปิดบังไว้ด้วยความมืดหรือความไม่รู้ เที่ยวออกตามหาสุขที่ทุกข์ไม่มี มันยิ่งมืด เพราะมันทุกข์บีบคั้น ทะยานอยากตั้งแต่มันออกแสวงหาสุขแล้ว เรื่องของโลกเป็นเรื่องของการหมุนเวียน มันหมุนไปข้างหน้าและวกวน กลับมาที่เดิมโดยเจ้าตัวก็ไม่รู้ มันเรียกว่า วัฏวน วนอยู่ในโลกของความคิดนึก ปรุงแต่งหาที่ยุติต่อโลกนี้ไม่ได้เลย ส่วนเรื่องของธรรมเป็นเรื่องของการสิ้นโลก สิ้นสังขาร คลี่คลายความผูกพันที่เกี่ยวข้องกันมา มันเป็นเสี้ยนเป็นหนามต่อใจตนด้วยความไม่รู้ จึงเหนี่ยวรั้งความผูกพันในสายใยสายธารแห่งการวนเวียนในวัฏฏะ การศึกษาเรียนรู้หรือการปฏิบัติธรรมนั้น มันทวนกระแสมาศึกษาเรียนรู้เรื่องของตนเอง จัดการกับตนเอง คลี่คลายทุกข์ด้วยตนเอง และประจักษ์แจ้งเหตุแห่งทุกข์ด้วยใจตน ธรรมมันมุ่งเข้าหาตัว โลกมันพุ่งด้วยการแสวงหาออกไปข้างนอกตัว โลกกับธรรมมันจึงอยู่คนละฟาก ธรรมมันสวนกับโลกโดยสิ้นเชิง แม่ครูชมพู่สวนธรรมส่องใจ
สาธุ ด้วยความผูกพันและพันผูก จริงๆมันแค่เป็นสังขารที่เกิดดับในใจที่ว่างเปล่า ในเรื่องของธรรมหรือในเรื่องของความสิ้นโลก มันมีเพียงแค่สังขารที่เกิดดับอยู่ในใจที่ว่างเปล่า แต่พอผูกบดบังด้วยความจริง ก็กลายเป็นมีเราตายมีเขาตาย มีความตายเกิดขึ้น ทั้งที่เป็นสิ่งที่มันเกิดเองดับเองอยู่ร่ำไป แต่ด้วยความไม่รู้ด้วยความมืดมน ด้วยการผูกพัน ด้วยการเข้าใจผิดว่าตัวกูของกู จึงมีสายใยแห่งการผูกพัน ด้วยการพันผูก ส่งสายใยออกไปด้วยความรักความชังความดีความชั่วความชอบความไม่ชอบ ยิ่งดีมากก็ยิ่งรักมากก็ยิ่งผูกพันมาก ความผูกพันเหล่านี้กลับกลายเป็นความทุกข์ ที่หาที่สิ้นสุดไม่ได้เลย และเราก็ไม่ยอมเสียไม่ยอมพลัดพรากจากสิ่งที่เราเรียกว่ารักหรือความผูกพัน มันเป็นความเห็นผิดมหันต์ มันเป็นการขังตัวเองในความทุกข์ โดยเราไม่สามารถที่จะออกจากความทุกข์นี้ได้ เพราะถูกเหนี่ยวรั้งด้วยความผูกพัน มันไม่เห็นแจ้งไม่ประจักษ์แจ้งด้วยใจตน ว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้นมันเป็นแค่การทำงานของขันธ์ห้าหรือสังขารเกิด มันจึงเกิดเรื่องราวต่างๆติดตามมาอีกมากมายด้วยความทุกข์ ไม่อยากพลัดพราก ไม่อยากเสียของที่รัก ร้องระทมคร่ำครวญ เหมือนจะโลกนี้จะแตกทำลายทั้งหมดสิ่งนี้ไป <coughs> แต่ความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่พวกเรากำลังเข้าใจผิดอย่างคือมหันต์คือ ความเห็นผิดว่าสิ่งทั้งหลาย สังขารร่างกายจิตใจนี้เริ่มตั้งแต่ตัวเราเป็นตัวตน เลยยึดความเป็นตัวตนของเราไปผูกพันยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งภายนอก สิ่งนี้ต่างหากล่ะที่เราควรศึกษาและเข้าใจมัน เมื่อเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ เราจะเข้าใจโลก โลกมันก็ทุกข์อย่างนี้แหละ ทุกข์เพราะเกิด ทุกข์เพราะความตาย ทุกข์เพราะความผูกพัน ทุกข์เพราะความเหนี่ยวรั้ง ทุกข์เพราะสายใย ทุกข์เพราะดี ทุกข์เพราะชั่ว ทุกข์เพราะต่างๆนานาที่มันจะหาเรื่องทุกข์เข้ามาใส่ตัว เพราะความไม่รู้ประการเดียว ไม่ประจักษ์แจ้งประการเดียว ในกองสังขารหรือกองทุกข์นี้ อันนี้เป็นเหตุประการเดียว ที่เราจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้เพื่อการปลดเปลื้อง ความทุกข์ออกจากใจตน คือมีความเห็นถูกต้องตามสัจธรรม เพราะเห็นผิดจึงเห็นว่าเป็นคน ถ้าเห็นถูกจริงๆแล้วก็จะเห็นว่ามีแต่สังขารที่เกิดเองและดับ แค่ความเห็นถูกประการเดียวที่พระองค์ทรงสอนเราเรื่องอริยมรรคมีองค์แปด ขึ้นต้นด้วยสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้อง ความทุกข์กับอันตรธานหายไปเกือบครึ่งหนึ่ง แค่เห็นถูก แค่เห็นถูก แต่ถ้าสัมมาญาณะเกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่ความเห็น แต่เป็นความถูกต้องตามสัจธรรม ความทุกข์ทั้งหมดที่เคยมีมา จะอันตรธานหายไปจนสิ้นเชิง เพราะรู้เหตุแห่งทุกข์ นั่นคือความเห็นผิดว่าเป็นตัวเรา เหตุนี้ความสำคัญของการศึกษาในศาสนานี้ จึงสำคัญมาก เพราะพวกเราทุกข์เพราะสิ่งนี้ เพราะความไม่รู้ ไม่รู้จักตัวเอง ไม่เข้าใจตัวเอง ไม่เข้าใจในสภาพที่ปรากฏ ธรรมะเลยสำคัญมากสำหรับพวกเราทุกคน สัมมาทิฏฐิเลยสำคัญมากสำหรับพวกเราทุกคน เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร อยู่ในวังวนของสังสารวัฏนี้ มันแสนนานแล้วก็ยาวไกลมาก มันหาที่สิ้นสุดไม่ได้เลย คนทั้งโลกเต็มไปด้วยความโศกเศร้าความอาลัยอาวรณ์ แต่ผู้รู้จักตนเท่านั้น จึงจะตื่นจากโลกและความโศกเศร้านี้ได้ สาธุ